ดีและไม่ดีนะในอดีตนะเราสามารถไม่รู้ แต่เราใช้ความรู้สึกได้นะฮะ อย่างที่พูดเมื่อกี้เนี่ยนะความรู้สึกเนี่ย ถ้าเราสวดมนต์ไปบ่อยๆเนี่ยความรู้สึกเราเริ่มบวกขึ้นไปแล้วนะฮะบวกนะ ไม่มีลบแล้วต่อไป ถ้าเราฝึกไป ไม่นานนะ อย่างน้อยๆก็ 4-5 ปีประมาณนี้ถ้าทำทุกวันนะ มันก็จะรู้แล้วว่า จิตเรายังไง เราควบคุมโดยพระ คนที่ทำกรรมฐานไม่มีที่ยึดนะฮะทำยากนะไม่จะทำง่ายๆ จิตไม่มีที่ยึดทำยากนะ เคยทดลองอานาปานุสติ1 ปีนะฮะ ไม่ไหวฮะ ลมมันละเอียดมากเลยฮะ จับไม่ได้ฮะ ต้องเพิ่มอีกหลายปีฮะ ก็เลยหยุดไม่เอา มาจับภาพ ให้มันอยู่ มันไวกว่า